ครับวันนี้ โครงการบ้านสะอาดเมืองตราดสวยสง่าได้ร่วมกับท่านสำนักงาน พลังงานจังหวัดตราด และท่านประมง จังหวัดตราด กำลังสาธิต การนำน้ำมันพืชใช้แล้วนะครับ เอามาเป็นพลังงาน เพื่อ ทดแทนการใช้แก๊ส นอกจากนี้ก็ยังเป็นการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนเก็บน้ำมันพืชใช้แล้วไม่ไปทิ้งตาม ลำคลองหรือทิ้งในที่ไม่ถูกต้อง แล้วเป็นการลด ต้นทุนนะค่าใช้จ่ายในเรื่องของพลังงาน เตานี้เป็นต้นแบบสาธิตนะครับ โดยท่านพลังงานจังหวัดเป็นผู้เอารูปแบบมาทำเป็นการสาธิตเบื้องต้น แล้วจะใช้ยังไงก็คือมีตัวออกซิเจนเป่าลมเข้ามานะครับ แล้วก็น้ำมันหยอดเข้าไปที่ห้องเผา แล้ววันนี้นะครับกำลังจะแสดงสาธิตการทอดปลาหมึกโดยท่านประมงจังหวัด ลองเอาเตามาดูซิเอากระทะมานะครับ ตัวนี้สามารถปรับความเร็วได้โดยใช้ลมนะครับ ลมเป่าเข้าไป แล้วก็น้ำมันที่เราหยดใส่เข้าไป แล้วเราก็จะเพิ่ม อันนี้เราเพิ่มลมแล้วใช่ไหมครับ
เพิ่มแล้ว
นะครับ อันนี้จะประหยัดน้ำมันมากนะครับ เราใช้น้ำมันเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็จะทำให้การทอดปลาหมึกเนี่ยนะครับ ได้ความร้อนแล้วก็สามารถ เอาไปรับประทานได้ไม่กี่นาทีนะครับ โดยน้ำมันขนาดนี้ถ้าเราใช้แก๊สเมื่อเทียบกับการใช้น้ำมันพืชที่ใช้แล้วเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในการรักษาความสะอาด รักษาสุขภาพ เพราะเราไม่เอาน้ำมันที่ใช้ซ้ำมาทอดซ้ำนะครับ ก็เป็นการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน และยังเป็นการลดค่าใช้จ่ายไม่ต้องไปเสียเงินค่าแก๊ส นะครับ รวมทั้งยังรักษาสิ่งแวดล้อมทำให้บ้านเมืองของเราสะอาดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการทอดปลาหมึกสาธิตให้ท่านทราบ สนใจนะครับก็ติดต่อที่ท่าน พลังงานจังหวัดก็จะมีต้นแบบ ซึ่งจะรอการปรับปรุงอีกสักเล็กน้อย ก็เชื่อว่าจะเป็นเตาต้นแบบที่สามารถให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเอาไปใช้ แล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายดูแลสุขภาพ รักษาสิ่งแวดล้อม และนี่คือหนึ่งในโครงการบ้านสะอาดเมืองตราดสวยสง่าก็อยากให้ทุกคนลองเอาไปทำใช้กันนะครับ